ต้อนรับศักราชใหม่ด้วยคลิปนี้เลยแล้วก็แล้วกันครับ ปกติแล้วเราจะเห็นไอดอลใสๆกันใช่ไหมครับ แต่สำหรับบางคนกลับมีความเซ็กซี่อยู่ในตัว จนผู้ที่เข้ามาชมก็มาส่องรูปส่องอะไรส่องความงามของไอดอลคนนั้น และทำให้รู้สึกหลงไหลในตัวพวกเธอเหล่านี้ และก็จะมีเพจชื่อดังเพจหนึ่งอย่าง cup e ก็ได้นางแบบมาถ่ายแบบกันมากมายก่ายกอง และในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง 10 อดีตไอดอลสาวที่เคยถ่ายแบบลงเพจ cup e คลิปนี้ไม่ใช่การจัดอันดับครับว่าใครเซ็กซี่กว่าใคร ใครผู้ติดตามเยอะกว่าใคร มาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยดีกว่าครับ ไข่มุกนิลาวัน อดีตสมาชิกวง CM Cafe Unique Honey Toast นะครับ ช่วงที่ถ่ายแบบลงเพจ ตอนนั้นเป็นช่วงที่ไข่มุกกำลังมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์อยู่พอดี แล้วพอเข้าวง CM Cafe ก็ไม่ได้ถ่ายแบบลงเพจอีกเลย คนที่ 2 เอมี่สุนันทาเดวา อดีตสมาชิกวง CM Cafe Unique Honey Toast ถ้ายังจำกันได้ครับ เขาก็เคยเล่นซีรีส์อยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองจากใสแบ๊วกลายเป็นสาวเซ็กซี่ ถ้าพูดถึงช่วงที่ถ่ายแบบลงเพจ cup e เนี่ย ตอนนั้นหลังจากที่เอมี่เนี่ยได้ออกจากวง CM Cafe แล้วก็เริ่มมีงานถ่ายแบบมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจไหนต่อเพจไหน แม้กระทั่ง cup e ก็มีเหมือนกัน จนปัจจุบันเธอก็ยังถ่ายลงเพจ cup e อยู่เลย มาที่คนที่ 3 มาลีน เพนพิชชา อดีตสมาชิกวง The Gas Girl และ CM Cafe ช่วงที่ถ่ายแบบลงเพจเนี่ยก็เป็นช่วงที่อยู่ในวง CM Cafe จนมาลีนออกจากวงก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้างนะครับ เป็นประปราย คนที่ 4 ครับ พิมหรือบิโกะหรือพิมบิโกะ อันนี้ก็สุดแล้วแต่จะเรียกนะครับ อดีตสมาชิกวง Pink Navy ช่วงตอนที่ถ่ายแบบเนี่ยก็มีอยู่น้อยมากครับ แล้วตอนช่วงนั้นก็อยู่ในวง Pink Navy ด้วย แต่ได้รับความสนใจเนี่ยจากแฟนเนี่ยไม่น้อยเลยครับ คนที่ 5 คิม ลักษมน อดีตสมาชิกวง คูเด แคคิม และโรดคอส ช่วงนั้นเป็นช่วงที่อยู่ในวงสคูเดครับ ตอนช่วงที่ถ่ายลงเพจ cup e เนี่ย เป็นช่วงอยู่ในวงแรกๆเลยครับ ก็มีให้ถ่ายแบบอยู่ไม่ค่อยเยอะ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ถ่ายแบบลงเพจอีกเลย ตามๆกันมาคนที่ 6 ครับ แครอ วาริยา อดีตสมาชิกวงสกูเดย์แคคิม และโรดคอส ช่วงที่ถ่ายแบบลงเพจเนี่ยก็เป็นช่วงที่อยู่ วงสกูเดย์ แล้วก็ออกจากวงสกูเดย์ไป ก็มีให้เห็นอยู่เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นได้ถ่ายแบบลงเพจ cup e อีกเลย มาที่คนที่ 7 เปียโน เปียลดา อดีตสมาชิกวง Secret 12 กรณีนี้คล้ายๆกับบีบิโกะนะครับ คือมีรูปที่ถ่ายมาออกมาค่อนข้างน้อยนะครับ ช่วงที่ถ่ายแบบลงเพจเนี่ยก็เป็นช่วงที่อยู่ในวง Secret 12 แต่ได้รับความสนใจจากแฟนๆอยู่ไม่น้อยอยู่เช่นกัน มาคนต่อมาครับ คนที่ 8 ไอริพันนิตา อดีตสมาชิกวงกานิต้าและฮาบิต้าแลนด์ ช่วงที่ไอริถ่ายลงเพจเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่อยู่ในวงกานิต้าตอนที่ทำวงช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายแบบลงเพจ Cup E อีกเลย รวมไปถึงเพจอื่นๆอีกด้วยครับ มาที่คนที่ 9 ครับจ้าจ๋าซาลิน อดีตสมาชิกวงกานิต้าและฮาบิต้าแลนด์ ก็อันนี้ก็อีกลายหนึ่งนะครับ ก็ช่วงที่จ้าจ๋าถ่ายเป็นช่วงก่อนที่จะเป็นไอดอลนะครับ อาจจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ทุกรูปนี่แจ่มๆทั้งนั้นเลยครับ แล้วพอมาเป็นไอดอลเนี่ยจนมาถึงปัจจุบันก็ ไม่ค่อยได้เห็นถ่ายลงเพจ Cup E อีกเลย มาคนสุดท้ายครับ แชมป์เอมิตา อดีตสมาชิกวงกานิต้าและฮาบิต้าแลนด์โอ้มากัน 3 คนติดๆเลยครับ ต้องบอกเลยว่าคนนี้นี่สวยมากนะครับ ตัวจริงก็สวยนะครับ ถึงแม้จะไม่ค่อยได้ไปหาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องบอกเลยนะครับเป็นคนที่เรียกใช้งานได้ตลอดเวลานะครับเพราะเธอเนี่ยยึดอาชีพเป็นจริงจังเลยครับถ่ายแบบพริตตี้โอ้โห บอกเลยครับ ต้องมีแชมป์อยู่ใน list นั้นแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Cup E หรือเพจอื่นๆก็ตามนะครับ ตั้งแต่เป็นไอดอลจนมาถึงทุกวันนี้ครับ แชมป์ก็ยังได้รับถ่ายลงเพจ Cup E แล้วก็มีอาจจะมีแจมให้กับตากล้องอื่นๆ หรือเพจอื่นๆด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นคนที่ขาย รูปร่างหน้าตาได้สุดยอดมากครับ และแจ่มโคตรๆครับ จบไปแล้วกับ 10 อดีตไอดอลสาว เคยถ่ายลงเพจ Cup E และทุกคนชอบอดีตไอดอลสาวคนไหนที่ถ่ายแบบลง cup e บ้างครับ ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ จริงๆมันมีมากกว่านี้นะครับ แต่ บางคนก็ยังเป็นไอดอลอยู่เลยครับ ก็เลยไม่ได้เอามา หรือบางคนก็ชื่อเสียงน้อยบ้างครับ หาไม่เจอมันก็อีกเพียบเลยนะครับแต่เอาแค่ 10 คนพอ ก็ถือว่าเปิดศักราชใหม่ ด้วยคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Tommy Sloth และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ช่องทาง TikTok ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ